ทุกคนคะ ทุกคนเคยกินเมนูนี้ไหมคะ น้ำพริกหัวหอมพม่าค่ะทุกคน ถึงวันนี้กินกับเนื้อย่าง ไก่ย่าง แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ปลาร้าแจ่วบองนะคะ ก็ทำตั้งไว้ 2 วันแล้ว วันนี้กินข้าวมื้อเที่ยงเราก็เอาออกมากินด้วยค่ะ
เผ็ดๆ หอมกุ้งแห้ง แล้วก็มีความมันของหัวหอม ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ แต่ว่าไม่น่าจะคุ้น นี่หัวใจเด็กกันป่ะ แจ่วบอง แจ่วบอง โอ้ย
ไปข้างมาคนนึง
เนื้อแดดเดียวค่ะเธอ กินคู่กับไข่พะโล้ต้มนะคะ ข้าวเหนียว นี่เนื้อติดมัน
น้ำพริกปลาร้า คลุกข้าว
ไก่ย่างก็น่ากินนี่หมู่เธอ ไก่ย่างที่ฉันหมักไว้ให้ลูกบ่าวได้แกว่านั่นเธอจ๋า ถึงกับน้ำพริกหัวหอมนี่รสชาติคือแรกๆ กินไม่ค่อยคุ้นนะเธอ มันต้องกินคำที่สองที่สามพันนั้นแหละเธอ ต่อว่ารู้สึกว่าเออมันกินหรอย เธอว่าเนียนเป็นมื้อเที่ยงใช่ไหม ฉันน่ะกินไป มันร้อนเธอ ของร้อนทั้งอากาศ ร้อนทั้งของกินนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่คือแซ่บทั้งเพ น้ำหูน้ำตานี่ไหล เธอว่ากินกับข้าววันเที่ยงนี้
อร่อย คือมันร้อน แบบ
เอาวิธีทำน้ำพริกหัวหอมของพม่ามาให้ชมค่ะทุกคนค่ะ เราจะใช้หอมแขกก็ได้ หอมแดงก็ได้ หอมอะไรก็ได้นะคะ เอาไปผัดกับน้ำมันให้ใสๆ ก่อนค่ะทุกคนค่ะ พอสีของหัวหอมใสแล้วเราเติมน้ำสัก 2 ช้อนนะ เติมเคยค่ะทุกคนค่ะ เราใช้เป็นเคยกุ้งหวานนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ผงปรุงรส และก็รีปีผงตามชอบนะคะ ตามด้วยน้ำตาลกับตัดรสด้วยน้ำส้มขามเปียกค่ะ อัตราส่วนเราก็กะกะเอานะทุกคนค่ะ อย่าใส่มากแรง ผัดต่ออีกแป๊บเดียวพอค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ เราใส่รีปีเขียว รีปีขี้นกเพิ่มไปนะ พังได้เนาะ มีคนบอกว่าถ้าใช้หัวหอมแขกหรือหัวหอมพม่าจะหรอยมากนะคะ อันนี้ลองทำชิมรสชาติแลก่อน